สวัสดีครับ มาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ การติดตั้ง Driver นะครับให้กับ Printer นะครับเป็น Brother MFC L5900DW นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมัลติฟังก์ชันนะครับ รองรับทั้งงานพิมพ์แฟกซ์ถ่ายเอกสารสแกนนะครับ แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็เปิด เว็บไซต์นะครับพิมพ์เข้าไปนะครับว่าเป็น L5900 นะครับ ก็จะเจอเลยนะครับให้โหลดจากของเว็บไซต์ของ Brother โดยตรงนะครับไม่ควรที่จะไปดาวน์โหลดจาก ตัวอื่นนะครับอย่างเช่นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ควรนะครับ ควรดูนะครับว่ามันเป็นของ Brother นะครับกดเข้าไปนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยครับรองรับ Windows เนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ครอบคลุมนะครับแล้วก็รองรับทั้ง Mac Linux นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ด้วย นะฮะ ในที่นี้นะครับเป็น Windows นะครับ เจออัตโนมัตินะครับว่าเป็น Windows 10 64 บิตนะครับผมกดตกลงครับ สำหรับฝั่ง Brother นะครับ Driver เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ เขียนชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะแนะนำนะครับก็คือตัวนี้เลยครับ แพ็กเกจซอฟต์แวร์ฉบับเต็มรูปแบบครับ กดยอมรับเลยครับ คอยการดาวน์โหลดนะครับ อาจจะนานนะครับแต่ว่าถือว่าเป็นตัวเต็มเลยนะครับถือว่าเป็น driver ที่เป็นตัวเต็มเลย รอสักครู่นะครับ ในขณะนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อสาย USB เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ที่ผมลองนะครับ Windows 10 เนี่ยเมื่อเสียบสายแล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่า driver สำหรับตัวเครื่องของผมเนี่ยมาเองอัตโนมัติ แต่ทีนี้เนี่ยนะครับเพื่อป้องกันปัญหานะครับผมไม่แนะนำให้ท่านเสียบ สาย USB ก่อนที่จะ โหลด driver นะครับมานะครับ นะ ควรดาวน์โหลด driver ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับจากนั้น นะครับทำการกดติดตั้งไปก่อนนะครับ นะจากนั้น ถ้ามีการร้องขอให้เสียบสาย USB เราถึงทำการเสียบสายเข้าไปนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ กดนะครับ เพื่อให้มีการเปิด ไฟล์ขึ้นมานะครับก็จะทำการ extract ไฟล์นะครับหรือคลายไฟล์ออกมานะครับ โอเคนะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับเลือกเป็นภาษานะครับภาษาไทย ยอมรับนะครับตกลงนะครับ โอเคนะครับในขั้นตอนนี้นะครับสำหรับเครื่องของท่านนะครับที่ มีการตั้งค่า Wi-Fi เป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างนี้ครับ ก็สามารถที่จะกดการเชื่อมต่อแบบไร้สายได้เลย หรือ ต่อสายแลนไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กดหัวข้อนี้ได้เลย นะครับ นะหรือเป็นเครื่องอื่นนะครับ นะเครื่องอื่นๆนะครับ ที่อยู่ภายในก่อนนะครับก็สามารถใช้โหมดนี้ได้เลย หรือถ้าต่อสายแลนก็ใช้โหมดนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน แต่สำหรับวันนี้ผมเป็นการเชื่อมต่อ USB นะครับผมกดอันนี้นะครับ กดต่อไปครับ โอเคนะครับ โปรดเชื่อมต่อเข้ากับ PC แล้วคลิกต่อไปนะครับนี่แหละครับ ผมถึงบอกว่าอย่าเพิ่งเสียบสาย USB ก่อนนะครับ นะต้องให้ขึ้นอย่างนี้ก่อนนะครับเมื่อขึ้นอย่างนี้แล้วนะครับผมถึงจะเสียบสาย USB เข้าไป แล้วก็ทำการตรวจเช็คนะครับว่าเครื่องปริ้นของท่านเปิดแล้วหรือเปล่านะครับ แล้วก็กดต่อไปครับ เลือกนะครับเป็นมาตรฐานนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตั้งค่าเองนะครับกำหนดเองนะฮะ ผมเลือกเป็นแบบมาตรฐานที่ทางบราเธอร์แนะนำเลยกดต่อไปครับ โอเคนะครับผมบอกว่า ตัว ติดตั้งนะครับเตือนขึ้นมาว่าติดตั้งซอฟต์แวร์เพิ่มเติมไหมนะครับข้อนี้ไม่ต้องนะครับกดต่อไปครับ โครงการสนับสนุนวิจัยผมก็ไม่เลือกนะครับกดต่อไปครับ คู่มือนะครับถ้าจะโหลดนะครับแต่ผมไม่ได้โหลดนะครับกดเสร็จครับ โอเคนะครับเรียบร้อยครับนี่คือการติดตั้งนะครับเข้ามาตรวจสอบกันสักนิดหนึ่งนะครับ กด Start กดเฟืองนะครับกด Device นะครับ กด Printer สแกนนะครับอ่ะมาแล้วนะครับมาแล้ว มาแล้วที่เป็น2ตัวเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า ผมได้ทดลองติดตั้งเป็นลักษณะของ ผ่าน Wi-Fi ด้วยนะครับเพราะ set up Wi-Fi ไว้แล้วนะครับ มาลอง test สักนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ติดตั้ง driver นะครับผ่านการดาวน์โหลด จากอินเทอร์เน็ตนะครับให้ท่าน ลองชม ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ